รดน้ำต้นไม้ครับ ว่างๆจากการเข้าครัวครับ ว่างๆเราก็ชำ หนวดฤาษี นี่ก็ต้นลำไยนะครับเนี่ย เจ็ดแปดปีไม่มีลูกเลยครับ พวก กะลามะพร้าวพวกนี้ครับแล้วก็เอามาใช้งานได้ครับ นี่ ชำไว้ครับ พันไม้สวย นี่ครับตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมว่าที่ผมทำคลิป กินอาหาร นี่ครับประมาณนี้แหละ โต๊ะ ล้างออกหน่อย นี่ก็ย่านางนะครับย่านางขึ้นเลย เราก็ ต้นไม้ครับผม นี่ครับ ขันโตก <laughs> สำหรับทำคลิป ว่างเว้นจากการเข้าครัวครับไม่ได้ขายผ้า ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้ ชำไว้ครับผม ฝาพัดลม นำมาใช้ได้ นะครับ ต้นเฟิร์นต้นอะไรก็ ประมาณนี้ครับ ชำไว้นะครับชำไว้ แล้วก็ต้นมะพร้าว บ้านในบางกอกครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยเศรษฐีเศรษฐีวิลสันครับเนี่ย เสียดายมากครับเนี่ย ไม่รู้มัน โดนแดดมันไม่ชอบแดดนะครับ อันนี้ผมตัดต้นขี้เหล็กลงครับ ตัดต้นขี้เหล็กลง นี่ครับ ใบมันขาด เสียดายมากเลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่า อันนี้ต้นผักพายนะครับเนี่ย ผักพาย กินกับส้มตำได้ครับ นี่ก็ รส สวยงาม ช้อนเงินช้อนทอง ปลูกไว้ ไม้สวยงาม ประมาณนี้ครับ ปลูกไว้ครับมีโอกาสเราก็ปลูกไว้ครับ ไม้พืชพันธุ์ก็ปลูกไว้ครับ วันนี้ไม่ได้เข้าครัวนะครับผม บรรยากาศเข้าครัวบ้างรดน้ำต้นไม้บ้างครับแต่ละวัน นี่ครับ พลูด่าง ให้มันเลื้อยขึ้นตามต้นไม้เลยครับ เลื้อย เป็นสวนหย่อมครับสวนหย่อม เรียวๆเลยครับเนี่ย รดน้ำต้นไม้ ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นต้นคูณนะครับ ผมขึ้นไปตัด ผมปีนขึ้นไปตัดมาแล้วเนี่ย ครับ นี่ชำไว้ครับ ชำไว้เลย ชำไว้ดูสวยๆครับ ดูเพลินดี เลื้อยขึ้นตามต้นไม้ ครับ ครับ มีเวลาเราก็ปลูกครับแล้วก็เพาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านตัดผมครับ บรรยากาศที่ร้าน ครับ ครับเพื่อนๆครับอยู่ใกล้อยู่ไกลครับ ถ้าแวะมาแถวบ้านก็ ครับ แวะมา ได้ครับ ผมไม่ได้ตัดนะครับ แต่มีพนักงานตัดอยู่ครับผม ประมาณนี้ครับ ร้านบรรยากาศร้าน บรรยากาศร้านตัดผม ส่วนมากก็ แม่บ้านเขาจะตัดวันหยุดครับเขามีร้านที่ห้างครับ ประมาณนี้ สวนหย่อม ประมาณนี้ครับ ช้อนเงินช้อนทองครับเนี่ย ช้อนเงินช้อนทอง สองต้นครับ งาม นี่ก็จะเป็น ผักไส้ครับผักไส้บ้านเฮา นี่ต้นชูรส นี่ต้นชูรสเพิ่งตัดออกไปนะครับเนี่ยคะน้าเม็กซิโกนะครับ ต้นชูรส ต้นชูรส นี่ก็เป็นพวกผักแป้นครับ ผักพาย ต้นกล้วยนี่ผมเพิ่งเอามานะครับ ต้นกล้วยนี่เพิ่งเอามา ลงดินงามมากเลย นะ ต้นมะม่วง มะนาว หมากแข้งอันนี้หมากแข้งครับ มะเขือพวง นั่นก็สวนใบเตย อันนี้ก็สวนใบเตย สวนใบเตยครับ งามมากครับใบเตย มะนาวครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมบ้านๆในบางกอกครับ คลิปนี้ก็ครับไม่มีอะไรมากครับไม่ได้เข้าครัวก็รดน้ำต้นไม้ครับ ก็ ครับผมฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผมครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ